สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม นะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมได้เป็นตัวแทนของสกนิ่มนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของชมรมสองร้อยใจบุญนะครับเกื้อหนุนผู้ยากไร้ วันนี้ก็ได้นำ สามพัน บาทของพี่เอก ช่างเอกพุทธกาลนะครับ ที่มีความตั้งใจอยากจะช่วยเหลือศพ วันนี้เราก็จัดให้นะครับ เติมน้ำมันที่วัดราชวรินทร์ในการที่เผาศพให้กับญาติของสามี
ค่ะ
อีนางสารมากนะครับ เพราะว่าอีอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ กรุงเทพนะครับ ซึ่งตัวคนเดียวเลยมาจากสุรินทร์ ไม่มีเงินติดตัวมาเลย เมื่อกี้ก็ยังโชคดี กู้ภัย ใช่ไหมให้มาพันหนึ่งด้วยจิตน้ำใจของอีก็ ยังซื้อเสื้อผ้าไปแปดร้อย เมื่อกี้ทางทางน้องท็อปก็ให้ไปอีกห้าร้อยเพื่อให้อีกลับไปสุรินทร์พรุ่งนี้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจจากอีด้วยนะครับนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะฝากให้กับทางพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องมอบให้กับหลวงตาหมีเพื่อให้ส่งมอบเจ้าอาวาสนะครับผมค่าน้ำมัน สามพัน บาทนะครับ อีมีความรู้สึกไงบ้าง
ขอบคุณมากดีใจมากๆที่คนช่วย
อ่าพี่เกม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ศพที่สองนะครับนะครับ เราต้องขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับ เราทำจริงนะครับ เราจะเริ่มทำตั้งแต่ นี้เป็นต้นไปนะครับ เชิญพี่หนึ่งพูดครับ
ก็เหมือนเดิมครับถ้าใคร มีจิตศรัทธาอยากจะต่อบุญนะฮะก็ไปเข้าที่เพจได้เลยนะครับ
ในชมรมสองล้อครับ
อ่าห้าบาทในชมรมสองร้อยใจบุญนะครับ เพื่ออ่าเป็นเราเป็นอ่าสะพานเพื่อมาช่วยอีกต่ออีกทอดหนึ่งนะครับ
สะพานบุญ
อ่าพี่มือหน่อยมีอะไรพูดป่ะ อ่าพูดพูดพูดหน่อยพูดอ่า
ครับ ไม่มีอะไรครับ
อ่ามา
ผมพูดไม่ค่อยเก่งด้วย พี่มานะครับ
พี่พี่นะหน่อยนะ
อ่ะวันนี้ว่างครับพี่มานะ
ครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนช่วยกันนะครับ ก็เห็นเงินที่เห็นอยู่นะครับ เราก็มาทำเพื่ออ่า
ประโยชน์
ประโยชน์ส่วนส่วนรวมนะครับ ประชาชนทั่วไปที่เดือดตกทุกข์ได้ยากเงินตัวนี้เราก็มาทำเห็นเห็นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
พี่บัตรมีอะไรพูดไหม
แล้วใครนะครับใครที่จะร่วมกับพวกเราทีมงานชมรมสองร้อยใจบุญนะครับ ก็ติดต่อทางเพจได้นะครับ ชมรมสองร้อยใจบุญนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์จะไม่ไปไหนนะครับ คือเราจะทำบุญทำกุศล ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เขาเดือดร้อนจริงๆตลอดนะครับ ขอกล่าวไว้ด้วยนะครับ กับพวกเราทีมงานชมรมสองร้อยใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ และท่านธีรชัยพัฒนมงคลนะครับ สกของเรานะครับใจดีตลอดเสมอนะครับ ช่วยเหลือทุกๆคนนะครับ ใครเดือดร้อนนะครับ ติดต่อประสานงานกันมาได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ กับพวกเราทีมงานนะครับ
อ่าน้องท็อปปิดเลยครับ
เอ่อก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกันเข้ามานะครับ พวกเราก็ขอให้ผลบุญนี้นะครับส่งกลับไปถึงพี่ๆนะครับ ให้การค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ จะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ วันนี้พวกเรานะครับ
ศพนี้เป็นศพที่แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง แปดร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
พวกเราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวขอ